เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โห มาแบบว่าต้องบอกเลยว่า มันเป็นการ์ดที่แบบผมบอกเลยนะว่าเป็นการ์ดที่สวย มากๆเลยนะครับทั้งและก็โกฮังนะครับภาค Future Saga นั่นเองนะครับโอ้โหคือแบบ ถ้าเกิดผมซื้อหวยอ่ะมันไม่เคยแบบเป๊ะเป๊ะอะไรขนาดนี้เลยนะคือเคยทำคลิปนะครับแล้วก็บอกไปแล้วว่า LR ตัวถัดไปอ่ะน่าจะเป็นทางด้านของ LR โกฮังแล้วก็ทั้งอยู่ในการ์ดเดียวกันเว้ยเพราะว่ามันมีใบ้มาตั้งแต่ 17 18 หมดแล้วไงผมเคยทำคลิปไปแล้วนะไปย้อนดูได้นะครับโอ้โหคือแบบ ก็กะแล้วว่ามันต้องมาแม่งมาจริงๆเว้ยคือแบบคือ 17 18 มันมาขนาดนั้นแล้วอะถ้าไอ้ทั้งกับไอ้โกฮังเนี่ยมันไม่มามันจะว่าไงเลยนะเพราะว่าหลักฐานมันทั้งหมดเลยทั้งท่าไม้ตายทั้งอะไรคือมันเป็นแอนิเมชันของภาค Future Saga นะครับโอ้โหคือแบบ มาก็ดีนะแล้วเป็นการ์ดที่โคตรสวยเลยนะครับผมโอเควันนี้เราจะมาดูท่าไม้ตายของเขานะครับผมแล้วก็ความสามารถของเขากันก่อนเลยนะครับมาเรามาดูความสามารถก่อนเลยต้องขอขอบคุณแอดมินนะครับเพจดราก้อนบอลโดคังของเราด้วยนะคุณภาวินนะครับได้ทำการแปลไว้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดู Leader Skill กันเลยนะฮะ Leader Skill นะครับจะเป็นผู้นำตัวละคร Bond of Master แล้วก็ Connected Hope นะครับคีบวก4 HP Attack and Defense บวก 150% ค่อนข้างที่เป็น cat ที่ตัวเก่งอยู่เยอะเหมือนกันนะถ้าไม้ตายเล็กนะครับผมจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน1 turn นะครับถ้าไม้ตายใหญ่จะเพิ่มพลังป้องกันนะระดับสูงเลยนะ1 turn นะครับ ออกแนวเป็นตัวแท้งปะดูแล้วเหมือนจะเป็นตัวแท้งนะครับผม passive นะครับ Attack and Defense บวก 150% โอ้โห รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ตัวหลังๆอ่ะตัวละครหลังๆผมสังเกตได้เลยนะว่าค่อนข้างที่จะอะไรอะ Attack and Defense อ่ะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับตั้งต้นมาคือดีมากๆเลยแล้วก็ทำการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วนะครับยกเว้นลูกแก้วสีฟ้านะครับผมวันนี้โอเคเลยนะคือยกเว้นลูกแก้วสีฟ้าคือลูกแก้วสีฟ้าเป็นสีของทั้งโกฮังไงแล้วก็พลังป้องกันจะบวกเพิ่มอีก 58% นะครับแล้วก็มีโอกาสติด critical นะครับพร้อมทั้งลดความเสียหายที่ได้รับลง 8% เมื่อทำการเก็บลูกแก้วแล้ว5ลูกขึ้นไปนะครับหมู อุ้ย คือแบบโหดนะคือแบบคีบวก 8% ไหมคีบวก 8% นะครับผมพลัง ลด damage ที่ได้รับลงอีก ต่อลูกหรือเปล่าที่เก็บได้ อ๋อไม่นะครับบวกแค่ 8% นะ แบบผมก็เรียกว่าเมื่อเก็บลูกแก้วได้แบบลูกละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก 58% นะครับเมื่อ ไม่ใช่บวกพลังโจมตีอีก 58% แล้วก็มีโอกาสเพิ่ม critical อีกนะครับรวมถึงลด damage ที่ได้รับลงอีก 8% เมื่อทำการเก็บลูกแก้วอ๋อเมื่อเก็บลูกแก้ว สีฟ้านะครับจำนวน5ลูกขึ้นไปครับแสดงว่า มันก็เหมือนมันทับกันปะใช่ไหมถ้าอย่างนี้หมายความว่ามันทับกันได้ใช่ไหมก็คือถ้าเราเก็บ ลูกแก้วอะไรก็ได้นะครับ เก็บลูกแก้วอะไรก็ได้แล้วบวกไปเลย8แต่ยิ่งถ้าเราเก็บลูกแก้วสีฟ้าทั้งหมดอ่ะมันก็บวกอีก8ใช่ไหมก็เท่ากับว่าจะถ้าเกิดเก็บลูกแก้วสีฟ้า5ลูกก็น่าจะบวกทับไปเป็น16ใช่ไหมเพราะมันจะเข้าเงื่อนไข2อันเลยนะครับอันนี้โอเคเลยนะอันนี้โอเคมากเลยนะลดต้อง18นะใช้ได้เลยเพราะตัวมันเปลี่ยนลูกแก้วไงแล้วก็เมื่อทำการเก็บลูกแก้ว8ลูกนะครับผมจะทำการโจมตี ด้วยท่าไม้ตายนะครับโอ้โหโอเคเลยแม่งคือเป็นตัวสายเก็บลูกแก้วอ่ะและด้วยตัวมันอ่ะเปลี่ยนลูกแก้วอยู่แล้วไงคือแบบผมชอบนะตรงที่ว่าตัวมันอ่ะ มีความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วผมบอกหลายรอบแล้วว่าตัวที่เปลี่ยนลูกแก้วได้มันจะมีประโยชน์มากๆเลยกับทีมเรานะครับไม่ว่าจะไปได้เล่นด่าน Super Battle Road เล่นด่าน The VDUC อะไรเงี้ยมันจะเป็น key หลักเลยทำให้แบบว่าเรามีโอกาสที่จะ เก็บลูกแก้วได้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยิงทำให้ตายงานแม่งเกิดแน่แต่ตอนเนี้ยไอเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเปลี่ยนลูกแก้วแล้วเกิด เปลี่ยนลูกแก้วเฉพาะสีอื่นอ่ะเป็นสีมันเองอันเนี้ยผมโอเคนะโอเคชอบมากๆมาดู Active Skill นะครับ Active Skill นะครับเปลี่ยนเป็นโกฮังนะครับกูโหว่าแล้วมันอย่างนี้จะชัดเลยใช้งานได้เมื่อเริ่ม3 turn ครับแล้วก็มีเลือดต่ำกว่า 58% โอเคนะอันนี้ใช้งานง่ายอยู่นะครับ โอเคเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนเป็นโกฮังใช่ไหมโอเคเมื่อเปลี่ยนเป็นโกฮังนะครับถ้าไม่ตายก็จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่ก็เหมือนเดิมนะคือเพิ่มพลังโจมตีคือถ้าเกิดเป็นร่างโกฮังอ่ะก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับผมมาดู passive ของโกฮังนะครับหลังจากเปลี่ยนร่างมาคือ คิบวก8นะครับใน5 turn แรกหลังจากที่ปรากฏตัวออกมานะครับผมแล้วก็พลังโจมตีบวก 258% โอ้โหแม่เจ้า 258% อย่างเยอะเลยครับผมและจะโจมตีด้วยท่าไม่ตายเมื่อทำมาเก็บลูกแก้วสีฟ้า8ลูกขึ้นไปนั่นเองนะครับ ใช้งานยากอยู่นะมองเห็นท่าไม่ตายของศัตรูล่วงหน้าเมื่อมีเลือดนะครับผมเหลือน้อยกว่า 59% แล้วก็เมื่อตัวละครนี้ถูกทำการ KO นะครับจะฟื้น HP มา 85% บูหลังจากที่โดน KO นะครับ หลังจากที่คือ จาก KO ขึ้นมาแล้วฟื้นขึ้นมาจะได้รับคิบวก5แล้วก็พลังแล้วก็จะลดความเสียหายที่ได้รับลง 58% ไปตลอดการต่อสู้โห แต่ผมไม่แปลกใจเว้ยว่าทำไมมันถึงแบบมี passive แบบว่า ตัวเองโดน KO ได้นะครับเพราะว่า <laughs> มันบวกแต่พลังโจมตีนะครับผมคือมึงบวกแต่พลังโจมตีแหละไอโกฮัง <laughs> มีใครคิดเหมือนผมไหมมึงบวกแต่พลังโจมตีอ่ะแต่แบบมึงไม่บวกพลังป้องกันเลยอ่ะนี่คือแบบ มันค่อนข้างที่จะเป็นดาบถามว่าดาบสองคมไหม มันก็ไม่นะครับแต่แบบ เราต้องระวังเวลาเล่นมันสมมติเราแปลงร่างใช่ไหมเราต้องระวังคือเรามีความสามารถในการที่จะมองเห็นทำให้ตายศัตรูก็จริงแต่ เลือดเรานะจะต้องมีน้อยกว่า 59% เว้ยโกฮังตัวนี้มันถึงจะติด passive KO แต่ถ้าเกิดเลือดเราประมาณ 60 แล้วโดนตีตายตุบเรียบร้อยเลยนะตายนะไม่ได้มีฟื้นคืนชีพอะไรขึ้นมานะอันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับผมสำหรับทางด้านของโกฮังนะแต่โดยรวมผมบอกเลยว่า สำหรับผมนะผมว่าไม่ต้องแปลง <laughs> สำหรับผมผมมองว่าไม่ต้องแปลงแม่งหรอกคือไม่ต้องแปลงหรอกนะถ้าจะแปลงคือคุณคิดเลยว่าถ้าคุณจะแปลงคือคุณปิดบัญชีเท่านั้นนะพอแล้วเพราะว่าไม่มีเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องแปลงเลยเพราะว่าไอ้ร่างของไอ้ทรังอ่ะผมมองว่าไอ้ร่างของโกฮังแล้วก็ทรังอ่ะผมมองว่าแม่งโอเคอยู่แล้วนะ สำหรับผมผมมองว่าแม่งโอเคมากๆเลยลูกเล่นเยอะมากนะครับมีทั้งโจมตีคือมันเป็นตัวที่มีโอกาสติด critical รวมถึงกับมันเป็นสีฟ้าใช่ไหมเมื่อมันเป็นสีฟ้ามันก็มีโอกาสการเบิ้ลแต่เนี้ยมันเพิ่ม critical rate อ่ะคือแบบโอเคนะสำหรับผมคือ perfect เป็นตัวละครที่โคตรน่าเปิดเลยและแน่นอนนะครับเพื่อมันเข้าเซิร์ฟ Japan มาผมขอไปดูแต่หลังตู้ผมไม่ต้องเดาอะไรมันก็เป็นตู้รวม LR เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะเปิดไหมสำหรับเซิร์ฟ Japan นะแต่เป็นตัวที่น่าเปิดมากๆเลยเนี่ยอาจจะลองสัก100 เม็ดหรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูก่อนละกันนะครับผมโอเคนี่คือการพรีวิวของผมนะครับหลังจากที่เห็น skill เนี่ย10นะผมให้ประมาณเลย8คะแนน8 9เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าผมชอบตัวละครที่มีความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันเก็บลูกแก้วอะ เท่าไหร่5ลูกหรือ6ลูกว่ามันก็ลด damage ที่ได้รับลงแล้วอะแล้วยิ่งเก็บสีฟ้านะแม่งก็จะยิ่งโอเคขึ้นไปอีกอะนะนี่ผมชอบมากผมชอบตรงนี้มากเลยเก็บแค่5ลูกเองอะผมว่า5ลูกไม่ได้ยากสำหรับโกฮังนะเพราะว่ามันมีความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วอย่างที่บอกผมชอบเลยเป็นตัวอะไรที่มีความสามารถในการที่จะป้องกันและดูแลตัวเองได้นะผมก็ค่อนข้างชอบเป็นพิเศษโอเคแพ้มาอย่างยาวนานนะครับเพื่อนๆเรามาดูท่าไม้ตายของโกฮังกันบ้างดีกว่านะครับผม มันจะเท่สักแค่ไหนกันเชียวโอเคพร้อมแล้วไป เอ้ยโอ้โหการ์ดสวยมาก โอ้โห โอ้โห <laughs> ชอบตอนมันแขนขาดอ่ะ อุ้ย โอ้โห คือต้องบอกนะแอนิเมชันหลังๆเนี่ยคือแบบ ทีมงานโดคังใส่ใจมากนะครับดูดิ มันสวยหมดเลยอ่ะ อุ้ยแต่การ์ดโกฮังโอ้โหการ์ดสวยมากถ้าไม่ตายโคตรสวยนะฮะ โอ้โห
トランクス、君はここにいるんだ。みんな、消えた。
เฮ้ย
もう足手まといにはなりません。
โอ้โหนี่คืออนิเมะชัดเลยนะฮะทำมาเป็นอนิเมะชัดๆเลยนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ <laughs> แต่ทำไม cutscene มันนานจังวะ <laughs> เมื่อกี้ผมไหม cutscene มันนานมากๆเลยนะฮะ มาครับโกฮังออกมาตายแท้ๆ <laughs> มีไงคิดเหมือนผมไหมออกมาตายแท้ๆ โอ้โห เฮ้ย เนี่ยอนิเมะชัดๆ เรียบร้อย เอ้ยเอาเรื่องจะจัด อุ้ย เฮ้ย เอ้าเอ๋
死なない。
แทนที่มึง
滅んでも
มันทำผิดตัวหรือเปล่าครับ
者が必ず立ち上がり。
ผมว่ามันควรทำถังมากกว่านะเว้ย แบบ มันทำออกเป็นถังมันไม่เท่กว่าเหรอครับเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหม ทำถังออกมาจะเท่กว่าปะวะเฮ้ยนี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมมองว่าถ้าทำเป็นถังอ่ะผมว่าไม่ได้ feel กว่าเว้ยเฮ้ยแต่นี้ก็อันนี้ก็สวยแล้วอ่ะเอ้ยผม เอาตรงนะไม่รอดว่ะเพื่อน เปิดครับเจอกันครับ <laughs> ผมบอกเลยว่า ไม่รอดครับ100 เมตรอย่างต่ำ คือแบบสวยมากอ่ะอันนี้ยอมเลยว่าถ้าไม่ตายแบบโอ้โหพระเจ้าสวยโคตรๆครับเพื่อนๆสวยมากๆอ่ะ คือผมชอบท่านี้ นี่ เฮ้ยเขาทำสวยอ่ะเนี่ยท่านี้เขาใส่เอฟเฟกต์สวยมากๆเลยครับดูดิ ดูดิโอ้แสบตาแสบตามาก ทำดีนะเอฟเฟกต์เล่นแสงอ่ะสวยมากเลยลงสีสวยครบโอ้โหพระเจ้า โอ้ยถ้าผมคิดว่าถ้าเป็นถังนะมันจะสวยกว่านี้ด้วยไหมคิดเหมือนกันไหมถ้าเป็นถังอ่ะผมมองว่าแม่งสวยกว่านี้แบบ มากๆเลยอ่ะหรือไม่แน่มันอาจจะเก็บไปปีต่อไปวะแบบว่าเล่นอ่ะเล่นตัวต่อไปอ่ะต่อไปเป็นเดี๋ยวถัง LR ถัง มาต้องคู่กับ LR โกฮังตัวนี้นะเพราะว่าจะติด passive โกดแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอาจจะวางแผนไปแล้วไงเราไม่รู้นะครับผมโอเค ต้องบอกว่านี่ก็ถือว่ากดหัวใจให้เลยแล้วกันนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการพรีวิว skill รวมถึงดู แอนิเมชันท่าไม้ตายต้องบอกเลยว่าโอ้โหทั้งคือสุดสวยการ์ดสวยมากเป็นการ์ดที่ผมมองว่ามึงแทบจะสวยสุดในเกมแล้วป่ะถ้าไม่ตายก็สวยนะผมชอบมากเลยว่ะ <laughs> โอเคนะครับนี่คือการพรีวิวนะครับผม skill ของ LR ทรัง and โกฮังตัวใหม่นะครับผมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟ Japan นั่นเองนะครับก็เตรียมเพชรกันไว้ดีนะครับสู้เล่นเซิร์ฟ global นะวางแผนกันดีๆแล้วกันนะครับโอเคเหมือนเดิมครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม